Just a
สถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับในการใช้ชีวิตประจำวันรวมถึงการทำธุรกิจการทำสัญญามันเปลี่ยนรูปแบบเดิมการทำสัญญาโดยเฉพาะในวงการธุรกิจสัญญาแต่วันนี้มันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆคือทำเป็นในซึ่งเรื่องการทำสัญญาหรือเรื่องการปฏิบัติตามสัญญาปัญหามันจะอยู่กรณีที่ถ้าไม่มีการปฏิบัติตามสัญญาผิดสัญญาแล้วสุดท้ายจะต้องเอามาศาลตัวพระเอกของการดำเนินคดีคือตัวเอกสารว่าสัญญาทำไว้อย่างตอนที่เป็นกระดาษก็จะมีข้อโต้แย้งในคดีเสมอนะครับว่ายาปลอมซึ่งเราก็มีวิธีการพิสูจน์มีผู้เชี่ยวชาญมีคนตรวจพิสูจน์ดังนั้นกลไกของการพิสูจน์ความน่าเชื่อถือสัญญาตอนเป็นกระดาษก็มีอยู่ครบถ้วนที่จะทำให้ภาคธุรกิจสามารถดำเนินการไปได้สามารถคำนวณต้นทุนได้ว่ามีต้นทุนยังไงในการทำเรื่องนี้แต่พอรูปแบบของสัญญามันเปลี่ยนทุกวันนี้การทำสัญญาหลายๆอย่างเนี่ยที่เราซื้อของทางออนไลน์หรือหลายๆอย่างที่ทำสมาร์ทโฟนมันไม่ใช่กระดาษแล้วมันทุกอย่างเป็นดิจิทัลหากระดาษไม่เจอแต่มันไม่ได้หมายความว่าพอเราทำไปเท่าแล้วจะไม่มีข้อพิพาทมันก็ยังคงมีคดีปัญหาเลยเปลี่ยนรูปแบบไปว่าตอนนี้ที่ทำสัญญากันแบบดิจิทัลพอเอามาฟ้องศาลในการต่อสู้หรือการพิสูจน์เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเพราะผมเชื่อว่าถึงแม้ทำเป็นดิจิทัลข้อที่จะสู้ว่าเขาไม่ได้ทำมันยิ่งจะมากกว่าตอนที่เป็นเพราะการทำสัญญาแบบดิจิทัลเนี่ยมันไม่ได้ทำต่อหน้าทำออนไลน์เนี่ยเราไม่รู้หรอกใครเป็นคนสั่งซื้อเราไม่รู้หรอกปลายทางที่เป็นคนขายสินค้าออนไลน์คือใครนี่จึงเป็นปัญหาสำคัญเลยฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องที่ในทางคดีความเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้คือความน่าเชื่อของการทำธุรกรรมแบบดิจิทัลหรือแบบออนไลน์ว่าใครเป็นคนทำก็คงต้องกลับไปที่หลักเกณฑ์ของกฎหมายเพราะว่าถึงเวลามีคดีความและศาลจะต้องตัดสินศาลก็ต้องวิ่งไปหากฎหมายว่ากฎหมายในเรื่องนี้พูดว่าอย่างไรซึ่งในเรื่องของการทำธุรกรรมแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือแบบออนไลน์หลักประการสำคัญคือการยืนยันนะว่าใครเป็นคนทำเราเรียกว่าการพิสูจน์ตัวตนหรือการยืนยันตัวตนเป็นการพิสูจน์ยืนยันตัวตนในหลักกฎหมายก็มีอยู่กฎหมายพระราชบัญญัติธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญมากธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์คือเรื่องการพิสูจน์และยืนยันตัวตนศาลก็มีบทบาทงานศาลนะฮะก็คืองานตัดสินคดีว่าที่ทางภาคธุรกิจเขาทำมาเนี่ยมันสอดคล้องกับกฎหมายมาสัญญาที่ทำแบบออนไลน์ที่ไม่มีกระดาษมันน่าเชื่อถือไหมซึ่งการที่จะพิจารณาเรื่องว่ามันน่าเชื่อถือไหมก็คือหลักเกณฑ์ของกฎหมายนะแต่มันมีรายละเอียดและจุดสำคัญคือการพิสูจน์ให้ได้ว่าใครเป็นคนทำกันแน่เพราะเราไม่เห็นหน้าแล้วสมัยที่ก่อนที่เราไปซื้อข้าวซื้อของเนี่ยหรือเซ็นสัญญาเราเห็นหน้าแต่พอทำออนไลน์เนี่ยเราไม่เห็นหน้าเราไม่รู้เลยปลายทางต้นอันนี้ตัวกฎหมายเนี่ยศาลก็เลยทำสองอย่างก็คือว่าในฐานะหนึ่งศาลก็เป็นคนใช้กฎหมายนะศาลไม่ได้เขียนกฎหมายแต่ศาลใช้กฎหมายของศาลเองเราก็มีเอกสารหลายอย่างที่เราทำแบบออนไลน์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์คำว่าอิเล็กทรอนิกส์คือเราไม่ได้ทำเป็นกระดาษเอกสารออนไลน์อิเล็กทรอนิกส์จริงๆตอนนี้ศาลยุติธรรมเรามีเอกสารอิเล็กทรอนิกส์จริงๆเราก็ทำตามกฎหมายตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เพื่อที่จะให้ทางธุรกิจนะครับหรือว่าทางประชาชนทั่วไปมั่นใจนะว่าสัญญาที่ทำแบบอิเล็กทรอนิกส์มาทำได้ศาลก็ยังทำเลย เอกสารที่มีศาลก็ยังใช้เลยมันก็เลยอยู่ที่ว่าศาลยอมรับเพราะว่ากฎหมายบอกว่าใช้ได้สัญญาอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าปัญหามันก็อยู่ที่ว่าสำหรับทางภาคธุรกิจนะว่าจะทำยังไงนะเพราะว่าโดยกฎหมายแล้วเนี่ยที่บอกว่าสามารถทำได้แต่วิธีการทำทางเทคนิคมันทำได้หลายแบบแล้วใช้แบบไหนล่ะที่มันน่าเชื่อประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับว่าจะทำใช้เทคนิคแบบไหนที่ทำแล้วตัวเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นั้นมันน่าเชื่อว่าน่าเชื่อคือพูดอีกในมุมนึงคือศาลเชื่อนะทำอย่างนี้ศาลเชื่อตัวเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ผมอาจจะพูดกว้างไปนะฮะตัวปัจจัยหนึ่งของการเป็นตัวเอกสารอิเล็กทรอนิกส์คือที่ใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นะการใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมันมีองค์ประกอบในกฎหมายพระราชบัญญัติธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เยอะลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์แบบไหนที่น่าเชื่อถือคือความจริงกฎหมายไทยครอบคลุมมานานแล้วพูดถึงตัวกฎหมายนะครับกฎหมายธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เราเป็นสากลนะเพียงแต่ว่าในภาคปฏิบัติในการ implement หรือในความเข้าใจว่าเราเข้าใจในแนวทางเดียวกันไหมปริมาณคดีของศาลในแต่ละปีนะเราย้อนหลังไปสัก 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะที่มีการฟ้องใหม่ในศาลเนี่ยตกราวๆถ้าเป็นตัวเลขกลมๆนะครับคือปีละ2 ล้านที่มีการฟ้องเข้ามาใหม่เลยนะ2 ล้านแต่มันทั้งคดีแพ่งคดีอาญาแต่ในสัดส่วนคดีแพ่งซึ่งก็เยอะในส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาก็มากแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาสัญญาที่มีการเอามาฟ้องศาลตอนนี้เราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านมันเลยมีทั้งสัญญาที่ทำแบบกระดาษและก็สัญญาแบบใหม่ที่เราทำแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่มีที่เอามาฟ้องศาลแล้วเนี่ยเราส่วนใหญ่ก็ยังเป็นสัญญาที่ทำเริ่มจากกระดาษอยู่แต่ทิศทางที่เราจะไปซึ่งทางสำนักงานศาลยุติธรรมก็ได้ติดตามอยู่นะว่ามันมีการทำสัญญาแบบอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นเยอะดังนั้นเราจะต้องมีกระบวนการมีระบบงานของศาลที่จะรองรับว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าประชาชนหรือภาคธุรกิจเอาสัญญาที่ไม่ใช่กระดาษมาฟ้องศาลเนี่ยระบบการดำเนินคดีจะเป็นอย่างไรตอนนี้เนี่ยเรามีเป็น sandbox ก็ได้อย่างในศาลแพ่งเนี่ยเมื่อ4 ปีที่ผ่านมาเราก็มีแผนกคดีซื้อขายออนไลน์นะชาวบ้านที่เขาซื้อของออนไลน์ซื้อของไม่ได้ของซื้อของไม่ตรงปกเนี่ยนะสามารถที่จะฟ้องศาลได้เองตรงนี้เป็นตัวอย่างนะเพราะว่าซื้อของออนไลน์สัญญาไม่ได้ทำเป็นกระดาษซื้อออนไลน์เนี่ยเป็นตัวอย่างของสัญญานะว่าแล้วเขาจะต้องดำเนินการอย่างไรอันนี้คือทางแพ่งส่วนทางคดีอาญาในศาลอาญาเนี่ยแหละก็มีแผนกคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็มี2แผนกนี้เป็นเรียกว่าเป็น sandbox ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาอยู่ในศาลหลักของประเทศคือศาลแพ่งศาลอาญาก็เป็นการทำให้สังคมมั่นใจนะว่าทางศาลยุติธรรมเรามีระบบการดำเนินคดีที่รองรับกับข้อพิพาทพวกนี้นะโดยเฉพาะที่ในเรื่องเกี่ยวข้องเราเตรียมการมาระยะหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงโควิดต้องยอมรับนะในช่วงโควิดเนี่ยทำให้ระบบการ ทำงานของศาลเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในเรื่องของการดำเนินคดีแบบออนไลน์การฟ้องออนไลน์การพิจารณาคดีแบบคงได้ยินแบบออนไลน์ที่ไม่ต้องมาศาลและผมคิดว่าสิ่งที่ทำมาทั้งประสบการณ์ทั้งองค์ความรู้ที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยน่าจะพร้อมในระดับหนึ่งจะพัฒนาไปรองรับกับเรื่องในอนาคตที่เป็นสังคมดิจิทัล ครับตัว Virtual Bank อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่มันเป็นรูปธรรมที่เห็นได้ชัด Virtual Bank มันไม่มีสาขานะสัญญาไม่ได้ทำเป็นกระดาษก็น่าคิดว่าถึงเวลากรณีของ Virtual Bank ถ้าจะมีการเอาธุรกรรมที่เกิดขึ้นมาฟ้องศาลที่จะดำเนินการเพื่อโดยระบบงานของเรารวมถึงความรู้ขององค์กรที่มี
การลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ